เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการแต่งหน้ากันเลยนะคะ การแต่งหน้าวันนี้ก็จะเป็นการแต่งหน้าแบบพื้นฐานรู้ว่าลงอะไรก่อนหลังนะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือต้องบำรุงผิวปากกันก่อนค่ะ ใช้นีเวียลิปบาล์ม ทาไปเลย ปากจะได้ไม่แห้งนะคะ ตัวที่สองเนี่ยก็คือเป็นการเตรียมผิวหน้าให้มันชุ่มชื่นนะคะ คือแต่งหน้าเดี๋ยวนี้เนี่ย ด้วยแบบอากาศมันร้อนใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้อยู่ห้องแอร์ตลอดเวลา ก็จะได้ไม่ต้องเติมบ่อย ฉะนั้นการเลือกเครื่องสำอางเนี่ย ก็มีผลสำคัญเหมือนกันนะคะ ตัวที่สาม เมืองร้อนก็ต้องใช้ ยู วี นะคะ แล้วแต่เลยใครจะ ใช้ ยู วี ตัวไหนนะคะ อันนี้ใช้ของโอเล ทาขึ้นนะคะ ใช้นิ้วนี่แหละ ปาดขึ้นไป เกลี่ยให้ทั่วเลย ตัวที่สี่ ตัวนี้ เป็น primer ของ Benefit นะคะ ชื่อ The Pro Professional สีเขียว Original ทาไปเลยค่ะ ตัวนี้มันจะช่วยคุมความมันนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง ผิวมันแบบ T-zone มันมีหลายสีนะ สีฟ้าก็มีนะคะ สีฟ้าของเขาก็จะใช้แบบเหมือนแบบไปทะเลอย่างเงี้ย เกลี่ยเลยเห็นไหมคะ ผิวมันจะแห้งเลยนะ มันคุมความมันอะ ที่ห้า ตัวนี้เลยที่บอกว่าต้องลงทุนนิดนึงก็คือตัวของ Bobbi Brown นะคะ เอ่อ Skin Long Wear เอส พี เอฟ สิบห้า เบอร์ ดับเบิลยู ศูนย์ ห้า หก เพราะพี่เป็นคนผิวสีแทน เอ่อ คนขายก็เขา ที่เขาอยู่เคาน์เตอร์เขาก็จะถามว่าเราอยากได้ผ่องขึ้น หรือว่าเราอยากได้แบบกลืน ไปกับ ผิว อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ พี่ใส่เอาแบบกลืนไปกับผิว หน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อย <laughs> เปลืองนิดนึง ลองปรึกษาพี่ๆที่เคาน์เตอร์ดูนะคะ เราอยากได้แบบไหน สีผิวเราประมาณไหน เดี๋ยวเขาจะเทียบให้เรา แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเหมือนเดิม คอด้วยนะจ๊ะ โอเค ตัวที่หก ตัวที่หกมาที่คิ้วก่อนเลย คิ้วเรากันไว้แล้วใช่ไหม เราจัดจัดมันไว้แล้วใช่ไหม เราก็ทำให้มันแบบเป็นทรง แล้วก็เอาดินสอเนี่ยค่ะ เขียนตรงที่แบบมันมันแหว่ง เนี่ยมันแหว่งเห็นไหมคะ ให้มันเรียวๆตามทรงคิ้วเราอะค่ะ ลากให้มันยาวนิดนึง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งปัด ตัวที่เจ็ด ของ Maybelline ค่ะ เป็น เอ่อ Fashion Brow Color Drama Mascara ก็คือที่ปัดขนคิ้วนั่นเอง ใช้สีน้ำตาลนะคะ มันจะมีสีอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็ช่วยๆกัน ให้ให้ขนคิ้วมันเรียงเส้นแล้วก็ ปัดขึ้นนะคะ โอเค ตัวที่แปด เป็นตัวนี้ค่ะ ของ Maybelline เป็นลายแทททู สำหรับมือใหม่ แนะนำให้ใช้แบบดินสอแบบนี้นะคะ เพราะมันเขียนง่าย ดึงเปลือกตาขึ้นมานะคะ เขียนที่ขอบตาข้างบน เหมือนเราเติมขอบขอบขอบเส้นเวลาทำงานศิลปะ มันจะทำให้ตาเราชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ลากให้ยาวนิดนึง แล้วแต่รูปตาของแต่ละคนนะคะ สำหรับพี่เนี่ยคือแบบ แค่ข้างบนก็พอ เพราะว่าถ้าเป็นข้างล่างด้วยตาก็จะดุ เก้าเป็น ของมูจิ เป็นที่หนีบขนตาที่แบบว่า ไม่ดึงขนตา อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฐาน กลาง ปลาย โอเค ตัวที่สิบก็คือตัวของ มัสคาร่านะคะ ก็ใช้ของ Maybelline กันน้ำ เวลา ฝนตก จะได้ไม่ไม่มีปัญหา เรื่องของ ตาดำ <laughs> พยายามใช้กันน้ำไว้นะคะ ปัดข้างบนแล้วพอเศษเหลือข้างล่างแล้วก็ เอามาแต่งตรง ตรงข้างล่างตา ตัวที่สิบเอ็ด นี่ตัวนี้เหมือนสีน้ำเลยของ Body Shop นะคะ มันจะเป็นตัวที่แบบว่า มันชื่อว่ามันติ นะคะ มันคือแบบมันใช้กับแก้มก็ได้ใช้กับปากก็ได้ อันนี้แนะนำเลย แต่สีมันเนี่ยแบบใช้แค่นิดเดียวนะ ก็คือแบบอย่าเยอะนะคะ ใช้ปาก เอ้ยใช้นิ้วมือ แต่แค่นิดเดียวนะ เพราะมันจะแบบ แดงมาก นะคะ ถ้าแตะมาเยอะนี่โอ้โห ไม่ไหวนะ แดงเกิน แล้วก็ทาที่แก้มไปค่ะ เราเวลาเราเราเราทาบัตรออนเนี่ย ให้แนวเฉียงขึ้นบนโหนกเนี่ยนะคะ ต้องมีฉ่ำๆฝาดๆบ้างเนาะ แล้วก็เวลาที่เหลือที่ปลายนิ้ว ทาตรงจมูกนิดนึงกับตรงนี้นิดนึง โอเคสองแล้วค่ะ ก็จะเป็นตัวของแป้งเพื่อที่จะแบบว่าเกลี่ยให้แบบว่า มันมัน smooth อ่ะ มันไม่แบบวาวๆขึ้นมา เป็นของ Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตอนไปซื้อนี่มันจะเป็นเนื้อฝุ่นแบบนี้ ใครจะใช้พัฟก็ได้นะ แต่ว่าตอนนั้นไปซื้อแล้วก็แถมแปรงมาให้ด้วย นะมันลดความวาวอะค่ะ ทาไปเลย เกลี่ยไปตาม แนวหน้าของเรา เน่ามาก อายแชโดว์ของ Maybelline ตัวที่สิบสี่ เอาใช้สีส้มแล้วกันเนาะ ตานี่แต่ง ให้มันแบบมีสีขึ้นมา โอเค ให้มันดูมีมิติหน่อยเนาะ สีน้ำตาลลงหัวตาหน่อย หัวตาหน่อย เหมือนทำงานศิลปะ จบสุดท้ายค่ะ ด้วยลิปโกลของ Dior อืม จะได้แบบว้าวๆ เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นแบบ แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ลองไปซื้อเครื่องสำอางที่แบบแนะนำกันดูนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางที่ดีก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย